นักสืบน้อยข้ามศตวรรษ ตอนประวัติศาสตร์อำเภอกู่แก้ว
วันนี้ครูจะเล่าเรื่องอำเภอกู่แก้วให้ฟังนะครับ นักเรียนรู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกว่ากู่แก้ว
ไม่ทราบค่ะครู นึกว่าตั้งเพราะมีต้นแก้วเยอะๆ
ไม่ใช่นะครับ จริงๆ แล้วคำว่า กู่ หมายถึงปราสาท หรือสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่โบราณ ในพื้นที่นี้มีซากโบราณสถานที่ชาวบ้านเรียกว่า กู่แก้ว เลยนำชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่ออำเภอ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้จดจำรากเหง้าของตนเอง
อ๋ออย่างนี้เอง แล้วอำเภอกู่แก้วเพิ่งมีไม่นานใช่ไหมคะครู
ใช่แล้วลูก เดิมทีที่นี่เป็นกิ่งอำเภอ แยกออกจากอำเภอประจักษ์ศิลปาคม เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากนั้นก็เจริญขึ้นเรื่อยๆ จนได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเต็มรูปแบบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้เอง ถือว่าเป็นอำเภอใหม่ของจังหวัดอุดรธานีเลย
แล้วตอนนี้อำเภอกู่แก้วมีตำบลอะไรบ้างคะครู
ปัจจุบันมี สี่ ตำบล คือ ตำบลกู่แก้ว บ้านจี เชียงแหว และโนนทองอิน แต่ละตำบลก็มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่น่าภูมิใจ ลูกหลานที่นี่ล้วนเป็นคนขยัน อดทน และรักษาขนบธรรมเนียมไทยไว้อย่างดี
ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะครู บ้านเราอาจเป็นอำเภอใหม่ แต่ก็มีเรื่องราวเก่าแก่และน่าภูมิใจมากๆ
ใช่แล้วลูก ถึงกู่แก้วว่าจะเป็นอำเภอใหม่ แต่ชื่อของมันมาจากร่องรอยทางประวัติศาสตร์เก่าแก่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคนกู่แก้วเราเป็นคนที่เคารพอดีต รักถิ่นฐานบ้านเกิด และพร้อมพัฒนาสู่อนาคต ครูอยากให้พวกหนูภูมิใจ และช่วยกันรักษาความดีงามเหล่านี้ไว้ต่อไปนะ
ค่ะครู หนูจะจำไว้เลยค่ะว่า บ้านเกิดเล็กๆของเรา มีคุณค่ามากมาย และหนูจะช่วยบอกต่อเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ
ดีมากครับ ความภูมิใจในบ้านเกิดนี่แหละ ที่จะทำให้เรารู้คุณค่าของตนเอง และสืบสานต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป